ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หวานจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นกันนะคะ วันนี้ที่เยอรมันที่หวานอยู่0องศาค่ะทุกคน ค่ะ ไปเดินเล่นกัน ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่หวานไม่กล้าเข้ามาตอนช่วงฤดูร้อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามันคืออะไรเอ่ย ทุกคนเห็นไหมคะขาวๆนั่นนะคะ เดี๋ยวหวานจะซูมให้ดูนะคะ นั่นเป็นน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ นั่นนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ทุกคนคะ หวานจะพาทุกคนไปดูที่ที่หวานไม่กล้าเข้ามาตอนช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็คือที่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเขียนไว้ว่า FKK นะคะ นี่ค่ะ เป็นโลโก้ที่แบบช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีคนที่เขามาว่ายน้ำเล่นน้ำ แล้วก็จะไม่ใส่เสื้อผ้านะคะทุกคน ค่ะ ตรงจุดนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่เขาเขียนไว้ว่า FKK ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวมาชมได้นะคะ ช่วงซัมเมอร์ค่ะ ค่ะทุกคนทะเลสาบตรงนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ ช่วงฤดูร้อนค่ะ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดเขาเล่นน้ำโดยไม่ใส่เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าก็มีหลายๆจุดนะคะ ก็คือเขาใส่ชุดว่ายน้ำปกติค่ะ วันนี้0องศาค่ะทุกคนวันนี้ที่เยอรมันนะคะ อากาศเย็นจ้าสูดอากาศบริสุทธิ์กันค่ะทุกคนสดชื่นมากๆจ้า เดินวันละนิดจิตแจ่มใสจ้าช่วงนี้ฤดูหนาวแล้วจุดนี้มาดูได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนนะหวานก็จะไม่กล้าเข้ามาเลยค่ะ เขาไม่อายเราเนาะ แต่เราเข้ามาเห็นแล้วเหมือนเราอายเขาค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน มีใครสนใจอยากมาเที่ยวชมจุดนี้ช่วงตอนฤดูร้อนไหมคะ มาได้เลยจ้า แต่บอกไว้ก่อนนะคะ หนุ่มๆก็จะไม่ค่อยมีนะคะ จะมีแต่ผู้สูงวัยนิดนึงค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้หวานกับพอก็เดินกันประมาณ1ชั่วโมงค่ะ วันนี้ก็1ชั่วโมงพอนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเริ่ม หิวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อเบอร์เกอร์คิงกินกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สรุปมาแวะแม็กนะคะ ไม่ได้ไปเบอร์เกอร์คิงค่ะทุกคน <laughs> ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านไปกินแมคโดนัลด์ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย